เอ้ยนี่ดูกางเกงดูกางเกง
นี่ ไว้ผมเปิดได้เงิน2 อันเลย
โอ้เงินอย่างเฮี้ยเลยเมื่อกี้
เอายังไงครับครูเกมนี้ไอ้เหี้ยไม่มีปืน
เป็น
ยาอย่างเยอะนะ
เออ เนี่ยได้ปืนยัง
ได้ละปืน
เนี่ยตะโขบ โอ้ โขบได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ออกทางไหนวะ
ยังไม่อยู่ในวงนะ
เอาโอเควิ่งผิดทาง
นี้
<laughs> ลูกบาลเลย เอา เนี่ยไอ้ปืนเนี่ย พอใส่สโคปแล้วเหลือยิงทีละนัด เฮ้ย ข้างหน้ามีซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือนี่นี่มองมาทางพี่เนี่ย
นั่ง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 
นี่นี่มองมาทางพี่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วตามหลังอยู่เนี่ย
เออ
เอาตัวหลังก่อนนะ เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งไปก่อนนั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
เอายัง เอายัง
เอาเลยเอาเลย ไอ้สัตว์เอ้ยจะตายอยู่แล้ว
ไอ้ยิงซ้ำไปเลย เออเออ
ไอ้เพื่อนมันช่วยไว้เพื่อนมันอยู่หลังต้นไม้
เออที่โดนยิงอ่ะ
มันวิ่งขึ้นไปแล้วนะ
เออ
มันนอนเหรอวะที่ทำไมไม่เห็นวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นมาแล้วสองตัวเลยมามามา ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วสองตัวเลย อยากจะตายหายแล้วแม่งตั้งโลทัน
ถึงไหนแล้ววะ
ข้างบนแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นไปไกลแล้วอ่ะ เนี่ยขึ้นตาม
สัตว์แม่งยิงผม
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นนะอยู่ไหนไม่รู้
อ้าวแล้วมันยิง อ๋อนี่นี่นี่อยู่หลังหินอยู่หลังหินเห็นแล้ว
สัตว์เอ้ยวงจะบีบอีกแล้วไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะไปแล้วโดนเลย
ไอตัวชุดเทายังไม่เห็นวิ่ง ไปวิ่งก่อนวิ่งก่อนอย่างลึกเลย มาทางผมมาทางผมวิ่งวิ่งขวาออกไปอย่าไปตามหลังแม่ง
อีเหี้ยจะตายแล้วแม่งหลบทัน
เฮ้ยอย่าตั้งโล่พอดีอีกนัดเดียวเองมั้งน่ะ
ครึ่งหลอดเมื่อกี้ก็ครึ่งหลอดแล้วนะ เบิดยัดแม่งหมดเลยเมื่อกี้4 ลูกไอ้เหี้ยมันไส้ โอ้ยปืนนี้อย่างแรงอ่ะซึบหัวนี่ครึ่งหลอดเลยนะเดี๋ยว หันมาวะเนี่ย
วิ่งวิ่งออกห่างไปห่างห่างค่ายเหี้ยนี่
หันมาวะเนี่ย ยาพี่เหลือ6 ขวด
ทันทันทันโอ้ยแต่วงแม่งบีบไปมากเลยนะ
ไม่ไปอย่าหยุดน่าจะไหวอยู่6 ขวด ไปเรื่อยไปเรื่อย เยสมาแล้ว
เหี้ยวงบีบอย่างไว
โอ้ยเกือบตาย มียาปะเนี่ยพี่เหลือ4 ขวด
มี
แอบกันแอบกัน โอ้ยเกือบตาย
ตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้
หมดแล้วเนี่ย โอเค
เอายามาเอายา แป๊บ
เกือบตายเหี้ย
เจ็บ
เอาวิ่งต่อเลย
ผมมีปืนเดียว
พี่ก็มีปืนเดียวอีกปืนพก
วิ่งวิ่งพยายามวิ่งเข้าต้นไม้ไป
นี่เหี้ยนี่มันเหี้ยเลย
บีบอีกแล้ว
แล้วมันบอก เพิ่มเวลา เหมือนกับว่าคนน้อยปุ๊บแล้วมันบีบเลย
เออคนน้อย ดูดีๆมีแน่ๆพยายามวิ่งไปทางที่มีต้นไม้ พอได้มีที่หลบมัน
ข้างหลังเนี่ยนะตัวไอ้สองตัวเหี้ยนั้นวิ่งตามมา ไอ้เหี้ยจะตายจะตายโอ้โหเมื่อกี้ยิงอ่ะซุบๆโอ้โหแม่งมุด หลบไปไม่ยิงไม่โดน บ้านหลังนี้มีคนไหมนะ น่าจะไม่พลาดนะ
ยัง
เอ้ยไม่มีคนเว้ย แล้วก็ไปยังไม่เข้าวง เมื่อกี้เห็นไอ้นี่ไม่มี ไอ้นี่บานเลยสะโพก ทำแล้วนะ เก็บของอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยบีบอีกแล้ว
โอ้ ไม่ต้องทำหาเลยนะ
เหี้ยจังลึก
วิ่งทันอยู่ ไม่น่าจะเจอใครหรือเปล่า นี่ไงเต็นท์ มีตาเอ๋กับใครหรือเปล่า
ตอนนี้อยากได้ยาใหญ่มากเลยไม่มี ไปวิ่งออกขวาหน่อยวิ่งออกขวาหน่อยข้างหน้าเป็นบ้าน อันโอ้ยยวงบีบโคตรไว วงแม่งไวกว่าเดิม สวัสดี
เดี๋ยวอยู่ไหนวะไม่เห็นเดี๋ยว
นี่ตามหลังมา
มันไม่ขึ้นในจอวะ เห็นได้จุดพี่จุดเดียว ต้องกด M อย่างเงี้ยเห็น ไม่ต้องไปนะเนี่ย
ยาววิ่งยาว
เดี๋ยวก็ปีอีก ดูซ้ายดูขวาไม่มี ต่อ ยิงอ้อมบ้านเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยยิงกันแล้วข้างหน้า
ตั้งโลไว้ตั้งโลไว้
เดี๋ยวก่อน โอ้โห นี่ว่าอยู่ในบ้าน
เห็นวะไม่เห็นวะ
เนี่ยหน้าบ้านหน้าพี่เนี่ย บ้านขวา จุดขวาจุดขวา
เห็นแล้ววิ่งตัวหนึ่งวิ่งไปนู่น ตัวหนึ่งวิ่งกำลังวิ่งเข้าวงไป
ไปเราอย่าไปสนใจเราวิ่งลัดป่าไป
มีตัวหนึ่งนำหน้าไปแล้วนะ
เออเราวิ่งลัดป่าไปก่อนวงบีบแล้ว
เนี่ยมาทางผมมาทางผม
วงบีบวงบีบ วิ่งกับพวกมัน
ยังวิ่งไปไหนหรอวะ
มันปาระเบิดกันอยู่เลย
มีตัวหนึ่งวิ่งนำหน้ามาแล้วนะ
เออไปก่อน17 วิเอง ยังไม่ทัน
โอ้ยจะตายอะดิเฮียอะไรเนี่ยดัก
ก็เหมือนกันน่ะวงบีบก็ตายเหมือนกันน่ะ
จะถึงแล้วเนี่ย
นี่ไงยิงอยู่ทางซ้าย ไม่เห็นมั้ย
มาถึงยังเนี่ย
ถึงแล้วนี่ไงที่อยู่หน้าหินเนี่ย ดูพวกมันวิ่งมาอยู่เนี่ย มันยังยิงกันอยู่ในบ้านอยู่เลย
เฮ้ยทางนี้มีทางนี้มี
ไหนอะไม่เห็นหรอ ไหนเนี่ย เฮ้ยวิ่งออกนอกวงแล้ว ไหนอะ
อยู่ในป่าเนี่ยยิงผมไม่ใช่
เห็นอะ เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้ว
รอเหี้ยพวกที่นี่มาดิ
นู่นวิ่งไปขอบแล้ว ตรงหินน่ะ วิ่งไปทางนู้นแล้ว
โอ้ยสัตว์บีบอีกแล้ว
โอ้ไกลด้วย
เอาไงไปวิ่ง ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ยังไง ซ้ายขวาขวา ขวาหลังเดียวว่ะฝั่งนู้นน่ะ ตรงหินน่ะมองไปทางต้นไม้มันอยู่ มันวิ่งลงหลังเนินไปแล้ว
ไหนไว้สัตว์
อยู่ฝั่งนู้นน่ะมันมองไม่เห็นน่ะ
วิ่ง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  ไม่ต้องเอาของแม่งวิ่งเลย โอ้ยเหี้ยข้างหน้าเป็นตึก
เฮ้ยข้างหน้ามีวิ่งมาเว้ย เยสลงไปดิเฮ้ยมีตัวหลังหิน
วัดวัดวัด ผมไม่เห็นใครเลยนะเนี่ย
เนี่ยหลังหินเนี่ยหน้าพี่เนี่ยน่ะวิ่งไปแล้วน่ะ ไปไปไปเข้าวงเข้าวง ยิงกันอยู่ทางซ้ายพี่
ไอ้ยี่นี่ตายยังเนี่ยหลังหิน
ตายแล้วเนี่ยก็พี่วิ่งมาถึงนี่แล้วเนี่ย
ถึงแล้วผมถึงวงแล้วนะ
เออ
ตั้งโล่เลยตั้งโล่เลยตั้งโล่เลย
เนี่ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ดูก่อนดูก่อน มันชอบมีรัดขอบมาเนี่ย
เสียงยังยิงกันอยู่ลึกๆอยู่เลย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายยิงกันอยู่ทางซ้ายทางฝั่ง
ขึ้ นหลังหินขึ้นหลังหิน
ยิงกันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ตั้งโล่ไว้ข้างๆด้วยนะบังข้างไว้อะ
เอาดีเนี่ย
จะไม่ได้ใครเอ้ยนู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้า
นะฝั่งนี้อ่ะ
มีวิ่งอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้
ดูฝั่งนู้นนะ กดนั่งเลย นั่ง ค่อยๆคลานมามันได้ยินเสียง เหลือ8 คน
เยลโลจะหมด
โลพี่มี โลพี่มีเหลือ9 อันเองไม่น่ารีบตั้งอ่ะตรงนั้นอ่ะ
โดนยิงกันดิผมอะ เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเนี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เงียบจังวะ
มาวิ่งมาหาต้นไม้ลูก ซ้ายซ้ายซ้ายยิงทางซ้ายยิงทางซ้าย เว้ยมันจะบีบอยู่มั้ยเนี่ย
มันจะบีบเข้าเรื่อยๆบีบจนสุดอ่ะ ไม่เห็นวะ แม่งอยู่ตามต้นไม้เนี่ย
เฮ้ยนี่ไง โอ้ยเกือบตายเฮียแม่ง
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วแม่งเล็งหัวพี่
สัตว์อ้อมขอบมาด้วยนะ
เฮียกำลังเล็งหัว
เก็บโล่มันนี่เก็บโล่มันไปนะผมไม่มีโล่เลยตอนนี้
กำลังเลย กำลังเล็งหัวเลย
จะบีบอีกแล้ววะ โอ้ยจะเข้าข้างใน พี่เป็นมาทำบัตร โดดข้ามไปดิเนี่ยเร็ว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 
ไอ้วิ่งเข้าเนี่ยทางเข้าอยู่ข้างหน้าเองเนี่ย
ตั้งโล่เลยนะตั้งโล่เลย เอ้ยเย็นโดนยิงแล้ว
ไหนวะ ยิงจากทางไหนเนี่ย
ไม่เห็นไม่
อ๋อเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันยิงกันเองเว้ยอยู่รถแดงบังอยู่10 ล้อแดงบังอยู่
นี่นี่นี่ คอนเทนเนอร์แดง
ไม่มีคนอ้อมป่า
คอนเทนเนอร์แดงคอนเทนเนอร์แดง
นึงก็นึงก็นึง โดนอ้อมมาเช็ค
วิ่งไปไหนวะ เฮ้ยแล้วเหลือ3 คนแล้วเนี่ย
มันตัวเดียวก็จบแล้ว
มันวิ่งไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเข้ามามันโดนบีบอยู่ ดูไว้ดูไว้ ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่
หน้ารถ
เฮ้ยวิ่งไปซ้ายแล้วหาเดี่ยวแล้วซ้ายซ้ายซ้าย วิ่งไปหาเดี่ยวแล้ว
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ อ้อมเลยอ้อมเลยอ้อมมาเลย อ้อมเลยอ้อมเลยมันเล็งผมอยู่มันอยู่ตรงผม
โอ้ไม่ทันวะ เย็ดเค ไปเด้